ดีเจแมน พัฒนพลและความรักค่ะ ต้องบอกว่าดีเจแมนสามีสุดที่รักของคุณใบเตยสุธีวรรณกุญชร เรื่องราวนี้นะคะจะเป็นอย่างไรมาติดตามกันค่ะ เป็นครอบครัวที่น่ารักแล้วนะคะ กับคุณพ่อลูกหนึ่ง แล้วก็ภรรยาสาวสุดน่ารัก เราจะเห็นโมเมนต์ออกมาให้ติดตามกันเรื่อยค่ะ เช่นเดียวกันกับ อี พี นี้เมื่อ อี พี ที่หก เทเซมาที่แพท ทางด้านของ ดีเจแมนเอง บางช่วงบางตอนนะคะ พูดถึงความลับที่ไม่เคยบอกถึงที่ไหนมาก่อนเลยล่ะค่ะ ผู้หญิงที่เข้ามาหาพี่แมนเองก็มีบ้างนะ แต่บางคนพี่ก็ต้องไปดิวเอง ซึ่งทางด้านของสาวแพทก็ให้ ดีเจแมนได้ลองเปิดเผยค่ะถึงความรักที่ผ่านมา ดีเจแมนก็บอกว่าเราเคยแอบชอบคุณ เป็นน้องพี่เจษ เราถามตลอดเลยว่าน้องคนนี้เลิกกับแฟนหรือยัง หรือเราชอบผู้หญิงแบบลุยๆ พี่เปิดร้านที่ทองหล่อ พี่ก็ชวนแพทไป ชวนเมียปัจจุบันไปด้วย แพทเขาก็อุตส่าห์มา เขาก็ขับเบนซ์มาจำได้เลย จำได้หมด ทำให้เราคิดว่าไม่น่าเลือกใบเตยเลย แหมเรียกได้ว่าก็มีการแซวกันด้วยนะคะ ขณะที่ดีเจแมนเองกำลังเล่าแม่แพทก็ออกอาการเขินหนักค่ะ เรียกได้ว่าเรื่องนี้เนี่ยก็ไม่เคยมีใครรู้มาก่อนเลยแหละค่ะ แพทยังบอกต่ออีกว่านี่คือเรื่องที่คนไม่เคยรู้เลยนะ แพทเคยรู้ว่าพี่แมนเป็นเพื่อนพี่เจษ แต่ก็ไม่รู้ว่าเคยชอบแพท เคยมีโอกาสได้คุยกับพี่แมนอยู่สองวัน สุดท้ายเขาเลือกพี่ใบเตยค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวซึ่งก็ต้องยอมรับเลยนะคะว่าอดีตที่ผ่านมา ทุกวันนี้ดีเจแมนก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่อบอุ่นกับครอบครัว และก็มีความสุขกับครอบครัวมากๆ เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวดีเจแมนและใบเตยต่อไปค่ะ